โอ้โหแค่นี้ยังเจ็บเลยอะโหกูทำอะไรมาเนี่ย3โอ้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาแบบสบายๆขออภัยในพื้นหลังด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบรกรุงรังมากวันนี้คือขี้เกียจเซตฉากใดๆนะคะขี้เกียจตั้งไฟนั่นเองเราก็เลยคิดว่ามากันแบบชิลๆแบบนี้กันบ้างนะคะซึ่งวันนี้บอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นคลิปที่หาทำส่งท้ายปีอีกแล้วหลายๆครั้งที่เรามารีวิวเราก็จะมารีวิวพวก beauty product กันใช่ปะสิ่งนี้ก็คือจัดอยู่ใน beauty product เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคนที่เขาไม่ค่อยทำกันหรอกก็คือตัวนี้เลยจ้าเป็นแว็กซ์นั่นเองนะคะคือมันมีที่มาที่ไปคือหลายๆครั้งเนี่ยแพรทำรีวิวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบบางทีก็ลืมเคลียร์ขนจมูกแล้วถ้าจะไปแอบแว็กเนี่ยแล้วโดยที่ไม่ทำคลิปอะมันก็แบบเสียดายอยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาทำคลิปแว็กซ์ขนจมูกให้ดูกันเลยแล้วก็มารีวิวว่ามันทำยังไงมันต้องเป็นแบบไหนอันนี้ขออิบไปเลยว่าเพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกันแว็กซ์ตัวนี้เนี่ยแพรซื้อมาจาก Shopee นะคะเดี๋ยวแพรจะแปะพิกัดให้ตรง description box เนาะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะก็ไปคลิกลิงก์กันได้นะคะจะได้เป็นค่าขนมแบบกรุบกริบให้กับแพรด้วยอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างในเขากันบ้างดีกว่านะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างเนาะคือแบบเอาจริงตื่นเต้นมากแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะแบบเจ็บตัว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดในใจแล้วว่า เจ็บตัวแน่นอนนะ อ่ะเรามาดูกันที่อย่างแรกเลยนะคะนี่เขาจะให้เป็นไม้แบบเอาไว้แหย่จมูกอะ่ะมันจะมีด้านที่เป็นหัวเกลียวนะคะแล้วก็ด้านที่เป็นแบบแบนๆอันนี้ไม่รู้ว่าด้านแบนเอาไปทำอะไรอาจจะแค่แบบจับเฉยๆก็ได้อย่างต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแว็กซ์เลยค่ะต่อมาก็จะเป็นถ้วยตวงนะคะเอาไว้ตวงพวกน้ำหรืออะไรแบบนี้เนาะเป็นเหมือนแก้วกระดาษ เอาไว้แบบน่าจะเอาไว้ใส่พวกตัวแว็กนะคะเติมน้ำเดือดเลยนะเทใส่ในแก้วตวงประมาณ 80 ml นะคะนี่เขาจะมีบอกอยู่นะ 80 ml อยู่ตรงนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยนำแว็กใส่ในถ้วยประมาณครึ่งถ้วยนะคะวางไว้บนด้านบนแบบนี้ 80 ml มันก็จะลอยๆหน่อยเนาะ <laughs> แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟอุ่นความร้อนที่ 600 วัตต์นาน 1 นาทีถึง 1.30 นาทีนั่นเองทุกคนเหมือนน้ำจะเดือดแล้วว่าเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาผสมตัวนี้ลงในถ้วยกระดาษกันก่อนดีกว่าประมาณครึ่งของถ้วยกระดาษเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วก็เอาถ้วยกระดาษใส่อุ่นเข้าไปอย่างนี้เลย มา ก็ยังไม่เห็นละลายเลยต้องเข้าไปอีกแหละ ไม่ใช่แล้วหรือไม่ก็จะเพิ่มไฟไหม นี่เพิ่มไฟ ไปอีกสัก2 นาทีแล้วกัน โอเคแล้วกลับมานะไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วอ่ะจิ้มลงไปแบบนี้เขาให้จุ่มแบบนี้นะอ่ะแล้วก็ อ่ะ แล้วก็บีบจมูกอะให้ขนเขินโดนแว็กโอเคเนาะประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเดี๋ยวขอจัดการตัวเองแป๊บนึงเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำมูกมันจะไหลถ้ารู้สึกว่าด้านเนี้ยมันไม่ค่อยแน่นนะเพราะว่าดูดิ เห็นปะแต่ด้านเนี้ย มันเหลือเยอะมากเลยนะจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ครึ่งแก้วก็ได้นะ โอ้โหแค่นี้ยังเจ็บเลยอะโหกูทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่กล้าดึง 1 2 3โอ้ หุ้ย โล่งเลยขออนุญาตนะ ขออนุญาตเลย เห็นหรือเปล่าออกเป็นขนแบบเยอะมากโอ้โห แต่ด้านเนี้ยน่าจะเจ็บเพราะว่ามันแน่นอะมันเต็มคาราเบลอะ1 2 3อ้อ โอ้โห เลือดออกไหมเนี่ย เลือดออกปะวะโหอันนี้ออกเยอะมากออกขนลุกอะมันต้องซูมหน่อยแล้วชี้วะ happy แล้วรู้สึกจมูกโล่งมากเมื่อกี้ตกใจเหมือนเลือดออกแพรคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่เม็ดแว็กเนี่ยประมาณเกือบครึ่งถ้วยส่วนตัวแพรคิดว่าถ้าเราใช้เม็ดแว็กไม่เยอะแบบนี้อาจจะใช้ได้มากกว่า10ครั้งก็ได้ฉะนั้นอาจจะต้องไปซื้อไม้พายอันเนี้ยแยกเอาเขาน่าจะมีถ้วยขายนะก็ไปลองดูแล้วกันเนาะมันเหลือเยอะมากเลยนะแล้วเราใช้แค่ครั้งเดียวอะมันไม่จำเป็นจะต้องใช้เม็ดแว็กเยอะขนาดแบบครึ่งถ้วยเข้าใจใช่ปะโอเคเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันเลยนะคะคือจะบอกว่าไอ้ตัวแว็กขนจมูกเนี่ยมันใช้ดีตอนแรกคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้นะคะแต่แบบ <laughs> เขาพูดว่าเจ็บกว่านี้ ตอนดึงนี่หน้ายู่เลยจ้าก็วันนี้มาทำลายร่างกายตัวเองให้ดูแล้วนะคะว่าการทำลายร่างกายตัวเองเป็นสิ่งที่ดี <laughs> ไม่ใช่การดูแลตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าบางทีเราแบบไปติดต่องานหรือเราไปคุยงานเราอัดคลิปทำงานอย่างแพงอย่างเงี้ยทำงานโดยการแบบถ่ายหน้ากล้องอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเราก็ลืมดูเรื่องขนเขินอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าบางทีแบบเสียเซลล์มากเราจะไปคุยงานธุรกิจพันล้านร้อยล้านขนจมูกแพมมันดูตลกมันไม่ได้ ใครที่ต้องการการดูแลโดยที่แบบบางทีเล็มขนจมูกแล้วแบบก็ไม่เลิศอะเคยเป็นนะตัดขนจมูกไม่รู้ตัดอีท่าไหนโง่เง่ายังไงก็ไม่รู้ว่าไปตัดโดนเนื้อข้างในแล้วเลือดออกอะเป็นบ้ามากโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้แพรไปแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาทำอะไรกันอีกก็เดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย